เสด็จมาแล้ว ท่านเทวดาพร้อมบริวารทีมงานเสด็จมาแล้ว ขอทุกท่านทุกองค์จงเจริญ สาธุท่านเทวดามาเมตตาแล้ว บัดนี้ถึงกาลเวลาแห่งการช่วยเหลือมนุษย์วิญญาณสรรพสัตว์แล้วอ้าว ขอเชิญเสด็จประทับบนอาสนะอันศักดิ์สิทธิ์ ขอเชิญ เสด็จ <coughs> นั่งบน บัลลังก์โปรดสัตว์ด้วย <coughs> ได้โปรดเมตตา มนุษย์แล้วขอเชิญเสวยน้ำชา เป็นเครื่องบรรณาการด้วยโปรดรับด้วยเถินเอกสารมายัง บัดนี้ได้กาลเวลาแห่งการช่วยเหลือมนุษย์แล้วเชิญเข้ามาเลยรายที่หนึ่ง บอกกล่าวชื่อดังๆ
เข้ามาอีกค่ะ นั่งเลยแหละ บอกชื่อนามสกุลเข้ามาอีกค่ะแม่
เข้ามาใกล้ๆ ชื่อดังๆ
ชื่อก่อนจะเปลี่ยน จันฟองเรือนมูลค่ะ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นแล้วเป็นอัชราเรือนมูลค่ะ
ชื่อเดิมจันฟอง
จันฟองเปลี่ยนเป็น
ค่ะ อัชรา
อัชรา
จันฟองเปลี่ยนเป็น อัชรามีปัญหาชีวิตคืออะไร
เรือนมูล คือปวดบ่าปวดไหล่แล้วก็
สุขภาพเหรอ
ค่ะ
สุขภาพครับ
แล้วก็เป็นแพนิคด้วยค่ะ
ปวดไหนปวดตรงไหนบ้าง
ปวดหมดเลยค่ะเนี่ยบ่าไหล่
บ่าคอ
บ่าไหล่คอ
แล้วก็หลัง
หลัง
หลัง
ค่ะ
ขาเป็นไหม
ค่ะไม่เป็นค่ะ
ขาไม่เป็นมีแต่ช่วงบนนี้เท่านั้นเอง
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นแพนิคอะค่ะ
ครับ แพลนิกด้วยครับ
แพนิคเหรอ
ครับ
ค่ะ
แล้วเป็นมากี่ปีแล้ว
แพนิคนี่จะประมาณ5 ปีแล้วค่ะ
ที่ผ่านมา5 ปีแล้ว
ค่ะ
นอกจากปัญหาสุขภาพแล้วมีอะไรอีก
โดนเขาโกงเงิน
อะไรนะ
โดนโกงเงิน
โดนโกงครับ
โดน
โดนโก
<laughs> ค่ะ
งอ้าว การงานการเงินดีไหมดี
การงานก็ไม่ค่อยดีค่ะ
ไม่ดีอีกอ้าว ครอบครัวโอเคเปล่า
ก็ไม่ค่อยโอเค
ไม่ค่อยโอเค
สรุปแล้วไม่มีอะไรโอเคเลย
<laughs>
ท่านเทวดาเขามีปัญหามากมายเกิดจากอะไรบ้างเท่าที่เธอรู้ ที่จำได้ที่เห็นเลย มีแท้งกี่คน
ไม่ มีแท้ง3หลุด 2
ตั้งใจไปเลยใช่ไหม
ค่ะค่ะ
3ที่หลุดออกมามีเท่าไหร่
สองค่ะ
2 ค่ะ
2รวมเป็น5กุมาร
กุมารอีกเท่าที่จำได้คือ1ค่ะ
ที่จำได้ 1
แล้วไปรับขัน 2
ไปรับขันสอง
รับขันอีก2ท่านเทวดา
ค่ะ
เด็กแท้ง3คนตั้งใจ2คนหลุดเอง1กุมารและขันอีก2ขัน ยังอยู่ครบทุกรายการหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ขอทำเลยก่อนนั่นแหละนะขันอะไรกันเล่าครา
รับจาก
มีขันห้าของกุมารค่ะ แล้วก็ขันที่เขารวมผีอะค่ะรวมที่ว่าเขาแบบ
ขันรับจากสำนักสงฆ์เหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ้าว
ขันผีเลยค่ะเขาบอก
เป็นขันผีเลยครับ
<chuckles> ไม่รู้ทรงอะทรงอะค่ะ
ขันผี
ขันทรงไม่ใช่ขันร่างทรงที่ว่าลงทั่วไปที่เขารวม
ขันขัน ร่างทรงแบบทั่วไปเรื่องผีเลย
ทั่วไป
ค่ะ
แล้วก็ขันอะไร
ไปรับจาก
ขันกุมาร
ขันกุมารขันหนึ่งค่ะ
สำนักสงฆ์มาท่านเทวดา
ใช่ใช่
ขันกุมารขันหนึ่ง
มีกุมารก็ขันด้วยใช่ไหม
แต่ หลวงพ่อคะแต่ว่า
ขันของกุมารก็หนึ่งเพราะฉะนั้นก็รวมกันเป็น
เอาไปจำเริญแล้ว
ขันของกุมารก็รวมเป็นตัวกุมารด้วย
เดี๋ยวดูก่อนว่าเจอไหมค่ะ
เอา ขาเข้า เอาขารับ
อ้าวขันรับจากร่างทรงมาไม่รู้เลยน่าจะเป็นขันผี หรือว่าไม่มีอะไรอยู่ในขัน
ขันหรือท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
ไม่มีอะไรเลยหรอกนะหลอกตวงหลอกตัวนั่นแหละครับหลอกตาหลอกลวงแหละท่านเอ๋ย
หลอกกระตังใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อ้าวจบไปเรื่องขัน บัดนี้เด็กยังอยู่ครบเลย3แท้ง2หลุด1กุมารยังอยู่ครบใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
หลุดสอง
หลุดสองค่ะ
ที่เอ๋ยเลยนั่นแหละหนายังเห็นด้วยกันนั่นแหละ
หลุดสอง
กุมารเหรอ
ครับ
หลุดสอง
หลุด2ก็ทั้งหมดเป็น6แล้วทำให้เกิดปัญหาทุกชนิดเลยหรือเปล่า
ใช่แล้วแหละท่านแน่เราเคยเอ่ยแล้วเลยสินะว่ามีเรื่องเด็กใช่ไหมครับชีวิตหนาคงไม่ผาสุกกันหรอกเอ่ย
ทุกอย่างของชีวิตมนุษย์ ติดขัดบกพร่องไปหมดเลยอ้าวพร้อมจะให้เด็กไปเกิดหรือเปล่าจ๊ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมให้เด็กไปเกิดแล้วจะต้องทำอย่างไรบ้าง
ควรรักษาศีลแหละท่านเอ๋ยขอขมากรรมเลยกันนั่นแหละนะส่งเด็กไปเกิดนั่นแหละครับทำได้ไหมเล่าแล
ได้ค่ะ
ยินดี
ค่ะ
ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ท่านเทวดาเด็กแท้ง3หลุด2เป็น5
เด็ก5 คนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
คูณ15 วันนั่นแหละนะลองบวกลบคูณดูสิครับ
เฉพาะเด็กก็75วัน
75ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
กุมารอีกหนึ่งใช่ไหมหนอ
ใช่แล้ว
ก็อีก10 วันนั่นแหละครับ
85วันไหวไม่ไหว
ไปค่ะ
รวดเดียว
ค่ะ
จบเมื่อไหร่
อันนี้เลยค่ะ
เริ่มเลย
ค่ะเริ่มเลยเตรียมมาแล้ว
<laughs> พร้อมจ่าย ไม่รอดแล้วถ้าไม่มา
<chuckles>
เสร็จ ยินดีแล้วไม่มีข้อ อิดเอื้อนอะไรแล้วเริ่มวันนี้เลยใช่ไหม
ค่ะ
เริ่มวันนี้เลยท่านเทวดา
ชายและหญิงกันเล่าแล
ไม่รู้ค่ะ
ไม่ทราบเลย
ครับหลวงตา
เธอเป็นเด็กชายเหรอ
ครับ
ชายกี่คน
ชายสามหญิงสามเลยหลวงตา
3ชาย3หญิง
ครับ
ทั้งหมดก็ เล่นงานหมดเลยทุกคนหรือเปล่า
จะเหลือเหรอหลวงตา
ไม่เหลือ อ๋อมิน่า ตั้งแต่ บ่าคอไหล่
หัวจดเท้าอ่ะหลวงตา
ถึงเท้าเลยกำลังไล่ไปเรื่อยๆ5
ครับ
ปีเต็มๆยังไม่อิ่มเหรอ
ไม่
เพิ่งจะเริ่มต้น
เอาไปเรื่อยๆใช่หลวงตา เอาจนกว่า จะนอนคาที่
นอนหยอดน้ำต้มเหรอ
ครับ ยังไม่ให้ตายง่ายนะ
ไม่ให้ตายด้วย
ครับ
จวนจะหยอดน้ำต้มไหมยัง
ให้นอนเดี๋ยวเขาต้มแล้วก็นอนทรมานใจไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนั่งเหม่อลอย
เหรอเป็นแบบนี้เลยป่ะ สมองเสมอไม่ทำงานแล้ว
ครับ
ใช่ <chuckles>
นิดหน่อย
นิดหน่อย
เรี่ยวแรงไม่มี
ครับ ทุกอย่างหลวงตายอมรับหมดเลยทุกอย่างให้หดหูห่อเหี่ยว
เลิก
อืม
แล้วหมดตังค์ด้วย
ทุกอย่างไง
โกงอีกให้คน
แล้วไม่ต้องตายด้วยไม่ให้ตายด้วย
ไม่ตายง่าย
ไม่80 90ก็ไม่ต้องตาย
ไป แนะนำคนอื่นมาโกงอีกหรือเปล่า
ครับ
อ๋อ
ก็หนูก็นำผีพาไปรับขันผีนั่นแหละ
เหรออ๋อคือชี้ช่อง
ครับมีที่ไหนคนไหนจะไปรับขันผีนะหลวงตา
ตอนนี้ อ๋อ
รู้ไปขันผียังไปเอาเองไปรับขันผี
เอาเป็นว่าชีวิตนี้ผิดพลาดไปแล้วก็สำนึกผิดแล้วจะได้ขอโทษแล้วก็ชดใช้ไปเลยเลิกแล้วต่อกัน
มันก็ได้นะถ้าเขาจะสำนึกจริงๆอะหลวงตา
สำนึกจริงหรือเปล่าบอกเขาไปสำนึกแล้ว
ไม่มีแรงเลยเหรอ
น้ำตาไหลแล้วบัดนี้ไม่ได้น้ำตาเสแสร้งนะไม่ใช่น้ำตาดารานะ
ตารู้ได้ไง
บอกได้น้ำตาจริงหรือเปล่า
จริงค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนร้องไห้ตลอดเลย เพราะว่า
ร้องไห้ตลอดเลย
ดีใจที่ได้มากราบท่านเทวดาและหลวงพ่อ
เขาไม่ได้ร้องพวกหนูอะร้องต่างหาก
อ๋อเธอร้องเขาร้องเพราะเขาเจ็บไม่
ใช่ พวกหนูทำทุกวิถีทางจนกว่าเขาจะมาหลวงตาหลวงตาถามดูที่กี่วันกี่ปีกว่าจะมาเนี่ย
ดูไปกี่คลิป
โอ้ ดูทุกคลิปเลยค่ะ
ดูทุกคลิปเลยก็ดูเป็นปีเนี่ย
ไม่ถึงค่ะคุณตา ประมาณ 2 เดือนหรือ 3 เดือนเนี่ยค่ะ
2 เดือนนะ2 เดือนก็ถือว่าต้องเก็บข้อมูลก่อน
คนเดียวเขาดูคนแล้วเขาดูแค่ครั้งเดียวเขาก็มาแล้วหลวงตา
ใช่
เขาก็ต้องเดี๋ยวโดกถูกหลอกอีกนี่ถูกโดนไปแล้วถูกโกงไปแล้วเดี๋ยวถูกโกงอีกก็ไม่ไหว
ไม่ใช่ละ
เอาเป็นว่า ทรมานเหลือเกินที่ร้องไห้นี่เพราะว่าสำนึกผิดว่าร้องไห้เพราะเจ็บตัว
เจ็บตัว
<laughs> ไม่ได้สำนึก
ไม่ได้สำนึกเจ็บตัว
ไม่ค่ะร้องไห้สำนึกค่ะ
เหรอ ก็ด้วยแกพอเจ็บปั๊บอ๋อสงสัยเราไปสร้างเวรสร้างกรรมแล้วดูคลิปอีกก็เลยใช่แน่นอนเลยไอเด็กพวกนี้แน่เลยเล่นกู
ใช่ค่ะ <chuckles>
ใช่เปล่า
ครับ
เออ
ตรงแสดงว่าที่คิดไว้ไม่พลาดว่าเราเจ็บเราปวดเพราะเด็ก
ค่ะ
ใช่
ยอมรับ
ยอมรับ
ดีแล้วที่มาก่อนใช่ไหม
ครับ
มาหลังหนักกว่านี้อีก
หนักกว่านี้หนักไปเรื่อยๆด้วยนี่จะท่วมหัวเลยแหละหลวงตา
อ้าวพร้อม เพิ่มคือพูดง่ายเพิ่มตามอายุ
ทุกอย่างเลยหลวงตา
เพิ่มตามอายุ
ใช่ครับ
พอแล้วชื่ออะไรกันบ้าง
ชื่อเหรอครับหลวงตามันตั้ง6
ใช่แล้ว
คนนะวุ่นวายนะหลวงตา1 2 3 4 5 6ก็ได้ครับ
เรียกลูกหนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่ลูกห้าลูกหกไปเลย
ครับ
กรวดน้ำอุทิศผลบุญกินอะไรกันบ้าง6 คน
กินได้ทุกอย่างเลยหลวงตา
บอกมา
แล้วแต่เอามาให้อะถ้าบอกมา มันก็เยอะนะหลวงตา
ไปจัดมาแล้วกันสักเบ็ดเสร็จแล้วก็สัก7 อย่าง
ครับ
ตามนี้
กินได้หมดครับ
น้ำหนมเซเว่น
ครับ
เอาเสื้อผ้า
เอาชุดแต่ผู้ชายอ่ะ3ชุดแต่ชุดแต่ผู้หญิงอ่ะ3ชุดหลวงตา
โอเค ชุด5 ถึง 7 ขวบ
ครับเอาลูกบอล5ลูกดีกว่าหลวงตา
ตามนี้ ฟุตบอลกี่ลูกนะ
5
ห้าค่ะ
มันเตะอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้
เอาก็ 5 6 คนนะหลวงตา
โอ้โห
ไม่เอา6ก็ดีแล้วอ่ะ
เขาทั้งสนามต้อง
งั้นโอเคเปลี่ยนก็ได้3ลูกเอาจักรยาน3คันหลวงตาเลือกเอาแล้วกันจะเอาแบบไหนอ่ะ
โห
มันไม่มีเงินแล้วเขาถูกเขาโกงอีก ฟุตบอลพลาสติกไป5 ลูก
เอาฟุตบอล
ลูกบอลพลาสติก
เอาฟุตบอลแบบไหนอ่ะ
ฟุตบอล
ลูกบอลที่เขาเตะทั่วไปอ่ะหลวงตา
มันก็เตะได้
ฟุตบอลทั่วไป
ลูกไม่เท่าไหร่หรอกครับลูกไม่เท่าไหร่
อยู่ค่ะเตะได้อยู่
ฟุตบอลทั่วไปฟุตบอลเด็กเตะแล้วไอ้สำหรับเด็กแล้วกัน
ลูกร้อย
ค่ะ
ประมาณ100
5 ลูก
ตามนี้
200
เหรอ
5 ลูกก็ได้5ได้เปล่า
ใช่ค่ะ
มันมาที่นี่แล้วไม่ได้ก็ไม่ได้ มัดมือชกอ้าว
ครับ
ปล่อยสัตว์
ปล่อยสัตว์นะหลวงตา
ปล่อยละ
ปล่อยหอยขมสัก5 โล กบ3ตัวก็ได้ครับแล้วก็ปลาหมอสัก10ตัวปลาไหล10ตัว ขอเต่าสัก2หน่อยนะหลวงตานะ
โอ้โห
ไหวเปล่า
ไป
โอเคสังฆทานกี่ชุด
สังฆทานเอา5ชุดนะหลวงตา
โอเคไหวไม่ไหว
ไหวค่ะ
ไหนที่หลวงตา
น็อกก่อน มันน็อกก่อน
ไม่น็อกละ
หมอยังไม่ให้เขาโกงอีกเยอะเปล่า
ใช่เดี๋ยวก็โดนโกงเยอะกว่านี้พอมาทำบุญแล้วโดน
อ๋อ ถ้าจ่ายตัวนี้ไม่ต้องโดนแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องโดน เลือกเอา
ถ้าไม่
เราจะได้คืนไหมคะ
ได้คืนหรือเปล่า
ไม่ตอบอ่ะยังไม่ได้ทำเลย
ตั้งใจทำก่อนใช่ไหม
ยังไม่ได้ทำเลย
ใช่ ทำดีก็มีโบนัสทำไม่ดีก็แห้งอะนะหลวงตา
ใช่แล้ว เอาเป็นว่า1 2 3
ถ้าอยากได้คืนอ่ะจักรยาน2คันอาจจะได้คืนนะหลวงตา
โอ้โห
เพราะมันเร็วไงหลวงตาขี่จักรยานเร็วกว่าเดินไง
อ๋อต้องมีน้ำมันหน่อยใช่ไหม
ใช่ ถ้าจักรยาน2คันอาจจะได้นี่คืนนะหลวงตา
จักรยาน
ไปไหม
ว่าไงว่าไง
กล้าเสี่ยงไหมล่ะกล้าเสี่ยงไหมล่ะ
กล้าเสี่ยงไหมเอาว่า
ไปซื้อที่ไหนคะ
ไม่กล้าลงทุนหรอก
ตรงไหนก็ได้
จักรยานอีก 2 คันของเด็กธรรมดาเงี้ย
ที่ผิดได้เลยค่ะ
ร้าน
น่ารู้ไปซื้อไหนคะ
ร้าน
ตามร้านขายจักรยานนี่ก็ได้
ร้านขาย
ซื้อตามห้างอะเนาะจักรยานเขาขายเนาะหลวงตา
ตามตลาดตามอะไร ห้างก็มี บิ๊กซุงบิ๊กซีก็มีแต่บิ๊กซีมันจะแพงกว่าร้านธรรมดา
พันเป็นพัน
ไม่คือมาต่างจังหวัดเลยไม่รู้ที่นี่ขายตรงไหนมา
2,000 อ๋อมาต่างจังหวัดเลยไม่รู้ว่าที่นี่ต้องซื้อที่ไหนค่ะ
เดี๋ยวก็มีคนเดี๋ยวไปโทรไปอันนี้มา
เดี๋ยวเราค่อย
อ๋อ
ทีหลังก็ได้ต้องอยู่อีกนานนี่อยู่เป็น85 วัน
กล้าไหมจักรยาน 2คันนะหลวงตานะ
จริงจริง
ทยอยส่งไป
จะซื้อให้เขาไหมจะเอา
ค่ะค่ะได้ค่ะ
แล้วเปิดดูในอะไรว่าใน
โอเค
Shopee ก็ได้
โอเคแล้วค่ะ
โอเค
เอ๊ะ
ตกลงหลวงตา
ทำต้องตัวให้ได้
ต้องเอา ไอ้ที่โดนโกงนอกกลับมาคืนให้มาให้ได้นะ
ตายแล้วพวกเรา
ได้เลย
ไม่มีงานเข้าแล้วสิ มันหลับไม่นอนนะต้องไปตามหาเลยนี่นะ
ขี่จักรยานไปตามมา เข้าใจเปล่า
ได้จักรยานแล้วต้องขี่ไปตาม
ถ้าจักรยานชักช้าก็ไปไม่ทันนะหลวงตาจักรยานต้อง เร็วนะมันถึงจะไปได้เร็ว
จักรยานรีบไป
ค่ะ
รีบเดี๋ยวรีบไปจัดจักรยานให้เขา
แล้วมันจะพอ
ค่ะ
ไป
ขี่กันไหม6
ได้ค่ะ
คนนะขี่2 คันนะหลวงตา
ซ้อนสาม
ซ้อนสามเลยนะ
สองคันไปหว่านล้อมเอาเงินคืนมา
อ๋อ ซ้อนสามเลยขี่ไหวแล้วเนี่ย
ตามนี้
สงสัยต้องวิ่งด้วย
รับปากแล้วต้องทำให้สำเร็จนะบ๊ายบายไปได้
ครับหลวงตาจะพยายามนะหลวงตานะแต่รอเวลาหน่อยนะหลวงตานะ
งานยาว ได้แล้วนี่เขาจะมาเมื่อไหร่วันเนี้ย
เริ่ม
เริ่มวันนี้เข้าของมา
เริ่มวันนี้เลยครับ
เริ่มเลยค่ะ
แล้วค่ะ
หอมาแล้วพร้อมจ่ายสดเนี่ยแสดงว่าจริงใจ
ครับ ตายแล้วเรา ไม่ได้หลับได้นอนแล้วเนี่ยที่หน้าหลวงตา
<laughs> ไม่ต้องเลย ไปตามหนี้มาก่อนเลยไปแผนกทวงหนี้
ไม่น่ารับปากเลยทีเนี้ย
ผัดเวรกันไปตาม
ขี่ไปตามได้เลย
แล้วหลวงตาคะแล้วถามหน่อยแล้วที่ทำให้
ครับ
ที่ คนที่เช่าบ้านอีกหลังหนึ่งจ่ายค่าบ้านช้าเพราะว่าน้องเขาด้วยหรือเปล่า
ดึงไว้
จ่ายค่าเช่าบ้าน
เดี๋ยวไปทวงให้เดี๋ยวไปทวงให้จักรยานมาก่อนนะหน้าหลวงตา
จักรยานไปก่อน
เดี๋ยววันนี้ไปซื้อให้ละค่ะ
เดี๋ยวไปทวงให้
ตามนี้
ค่ะจักรยานมาเร็วนะเงินก็มาเร็วนะหลวงตาเนาะ
ก็วันนี้ก็ไป
ใช่
เพราะมันไม่มียานพาหนะขี่ไปไหนอะหลวง
ซื้อแล้วพรุ่งแล้วก็กลับมาตอนเย็นมาบวช
ค่ะ
ตา
พรุ่งนี้เช้ารับศีล
ค่ะ
เริ่มพรุ่งนี้เช้ารับศีล
ตกลงจ่ายทุกรายการแล้วเดี๋ยวรีบจัดการให้ไปได้
ค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
หนูรู้แล้วว่าทีเนี้ยต่อไปทำยังไงได้จักรยานนะหลวงตาเนาะ
ดีแล้วดีแล้ว
เรา มนุษย์อยากได้เงินนะเราเอาจักรยานมาแล้ว
อย่า ไปขี่เที่ยวนะขี่ไปทำงานไปเอาเงินคืนมา
นั่นนะชีหลวงตามีหลายคนด้วย ไปยังไงเนี่ย
ผัดเวรกัน
ต่อไป
ผัดเวรกันไปได้ป่ะ
ผัดเวรกันไป
ไปเคาะประตูเหรอหลวงตา
ใช่หลังคนหนึ่งหน้าคนหนึ่ง
แล้วรู้ใช่ไหมว่า ลูกหนี้มีใคร <laughs> เป็นใคร
เขารู้อยู่แล้วเขาเป็นคนทำ
แม่ก็บอกมาชีใครมั่งอ่ะ
อธิษฐานบอกน้องไปเลย
อธิษฐานบอกไปเลย
อ๋อ
เวลานั้นก็อธิษฐานบอกน้อง
จุดธูปอธิษฐานบอกไปเลย
ต้องบอกจุดธูป
ลูกหนี้เหรอลูกหนี้เหรอ
อยู่
ใช่ลูกนี่บอกชื่อไปเลย
ค่ะที่โกงเงินนะคะ
อยู่ตรงไหนชื่ออะไร
เดี๋ย วไปบอก
อะไรอย่างงี้
ทางปู่เวทนั่นเดี๋ยวจะได้
จุดธูปบอกปู่เวทเลยว่าลูกหนี้มี
อ๋อ
ตามนี้
เจ้าไหนเจ้าไหนอ่ะ
ชื่ออะไรอะไรอย่างงี้
อ๋อ
ลูกมาบวชแล้วก็ขอให้เด็กเขาขอ
ชื่ออะไรอะไร
จะอะไรขอจักรยานจะได้ไปตามให้ขอให้สำเร็จด้วยคนชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ไปได้
ครับ
บ๊ายบายรับงานแล้วไปเลย
ครับหลวงตาแต่ยังไปไม่ได้จักรยานยังไม่มา
ด่วน <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปรีบไป
ต้องมีจักรยานก่อนครับ
เดี๋ยววันนี้ไปซื้อให้ละ
เดี๋ยวแม่เขาไปซื้อให้วันนี้พรุ่งนี้แม่เขาบวชรับศีลเช้า
เดี๋ยวไปจัดมาอย่างรวดเร็วบ๊ายบาย
ครับ ครับหลวงตา
ตกลงลูกบอลกี่ลูก
หลวงตา